สวัสดีครับ มาครับนะ คันที่ผมเอ่ยถึงไว้มาแล้วที่บอกว่า ถ้าน้าไม่รีบกับ O2+ Vincent อยากให้รอชมคำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวทำเป็นคลิป VS ให้ดู เขามีอะไรคล้ายๆกันหลายอย่าง ถ้าจะถามว่าทำไมน้าจับมา VS กันครับ เขาเป็นคันที่ออกมาไล่เลี่ยกันครับฟีโน่ก็เปิดตัวไล่ๆกับตอนงาน TFE 2022 ที่ผ่านมา Vincent 2023 ก็เพิ่งเปิดตัวมา ในงาน TFE พอๆกันเลย และที่สำคัญก็คือ รูปทรงคันของเขาก็ ทำออกมาเหมือนกัน เป็น ทรงด้ามเบสบอลทรง V-shape ก็คือตัวปลายคันจะตัดเฉียง เหมาะกับอะไรครับนะ คันตัดเฉียง ก็เอาไว้สำหรับเวลานะวางคันกับพื้นนะครับ มันก็จะทำองศากับพื้นพอดี รับกันทำให้ ตูดคันอ่ะเป็นรอยยากขึ้น ถามว่าจำเป็นไหม ก็มี เป็นที่ใส่มาดีกว่าไม่มีครับ ผมหาทางเปิดไม่เจอ รอบนี้ครับกับ Weebass fino ซึ่งเขาเป็นแบงค์ทอเล ขอไปครับ Weebass fino ตรงนี้ก็จะเขียนไว้ว่า Revenger ก็ น่าจะ สื่อถึงคำว่า Revenger นะครับ แต่ในภาษาญี่ปุ่นจะเขียนว่าเนี่ย Revenger ไปดูพระเอกของงานกัน นะหลายท่านน่าจะพอเห็นผ่านตากันบ้างแล้วนะครับ ตาม ร้านอุปกรณ์ตกปลาที่เริ่มเอามาลงกันแล้ว กับ คัน Weebass fino Revenger ตัวเนี้ยผมใส่คำว่า Revenger เข้าไปให้เลย ถึงจะเขียนมาเป็นภาษาญี่ปุ่นไว้แล้วก็เถอะ นะของเพิ่งถึงก็เนี่ยแหละครับ คุยกัน แกะกันก่อนเทสกันตรงนี้เลยอ่ะมาดูกัน ข้อมูลคร่าวๆอ่ะตามที่ Weebass ได้ลงไว้ ก็ เลยทำให้ผมสนใจ อยากรู้เลยครับนะ จริงๆนะ สติกเกอร์ที่แถมมา นี่ครับพระเอกของงาน Weebass fino Revenger ไกด์เนี่ย อ้าวโทษทีครับ Angel Reel Seat เนี่ยไม่ใช่ฟูจินะครับ เป็น reel seat แต่งจากของทาง Weebass ถามว่านะครับ คันเท่าไหร่ครับ อยู่ไม่เกิน 800 ครับเนี่ยครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ราคาไม่เกิน 800 ที่ ผมจับหามาให้นาๆดูกัน เป็น reel seat แต่งของทาง Weebass อลูมิเนียมนะครับ ก็ อย่างว่านะครับคัน ไม่เกิน800ใส่ reel seat ฟูจิมาก็จะกระไรอยู่อ๋อแต่มีนะครับคันไม่เกิน800แล้วได้ reel seat ฟูจิเนี่ยแต่ผมไม่อยากเอามารีวิวแล้วครับยังยืนยัน กับคันเบนบิงโก้ซากุระ ได้ไกด์ฟูจิด้วยได้ reel seat ฟูจิด้วย แล้วโอ้โหคันเขาเหนียวเหนียวเหนียวจนแบบ รู้สึกว่าคิดถูกที่ไปเดินร้านอุปกรณ์ตกปลาวันนั้นแล้วเจอเขาเราซื้อเขามาใช้ <laughs> กลายเป็นว่าเก็บไว้เลยครับเป็นคัน ในงบประมาณไม่เกิน 700-800 ที่ผมมองว่าโอ้โห คุ้มมากแล้วน่าจะหาซื้อยากแล้วครับ แกะกันสดๆกันไปเลย อย่างหนึ่งที่ทำให้ผมสั่งมาคือ Weebass บอกว่าใช้ blank Toray ได้เหรอ ไม่เกิน800ได้ blank Toray เหรอ ผมไม่มั่นใจนะเอาพูดตรงๆเลยนะครับเพราะว่า blank Toray เนี่ยมันถ้ามีนะถาม blank Toray คืออะไรครับนะ blank Toray คือ blank คาร์บอนเกรดสูงของ น่าจะเกรดดีสุดของในการเอามาทำคันนะครับ อย่างในพวกคันตระกูลตัว top ของแต่ละค่าย ไม่ว่าจะเป็นคันไดว่า สตีท ก็ใช้ คาร์บอนกราไฟต์แบบ Toray หรือจะเป็นเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับที่ มุมซ้าย ไกด์ AGS ของไดว่าที่ใช้คาร์บอนทำทรงไกด์ขึ้นมา นั่นก็ใช้ Toray ครับคาร์บอน Toray เนี่ย วีแบทบอกว่าใช้ Toray นะครับ Toray เลยนะครับ อุ้ย อ่ะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมซื้อคันแล้วได้ตำหนิผมให้น้าดูก่อนเลย เป็นลาย ที่ ผมขอดูนอกจอนะครับ ตัวแบงค์ไม่ได้เป็นรอยนะครับ เหมือนติดคราบอะไรมา อ่ะเราไปดูอย่างอื่นกัน คือถ้าน้าเคยจับ blank Toray อ่ะจะรู้ว่า blank Toray มันเป็นทรงประมาณนี้เลยครับเนื้อ blank เนื้ออะไรประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าใช้ Toray เกรดไหนนะ ก็ต้องมารอดูอีกทีนึงเพราะว่าคำว่า blank คาร์บอนกราไฟต์แบบ Toray เนี่ยคือ มันเหนียวนะส่วนหนึ่งเลยคือมันเหนียวแรง spin ตัวมันดีแล้วก็ค่าโมดูลัสของเส้นใยคาร์บอนอ่ะมันสูงครับ ก็เลยทำให้ เวลาเอามาทำเป็นคันเบ็ดแล้วจะได้คันที่ power lift สูง sense คันดี แต่กับตัวเนี้ย แปะมาสักขนาดเนี้ยว่า Toray อ่ะ แล้วราคาอันเนี้ย760 บาทนะครับไปชั่งน้ำหนักคันกัน165 กรัมอันนี้พูดได้เต็มปากเลยครับว่าจัดว่าหนัก จัดเป็นคันที่หนักเลยไม่ว่าจะหารอกเบาๆมาประกบก็น่าจะ เฉียวเฉียวเกิน3ขีดอย่างที่ผมเคยบอกครับว่าถ้าสำหรับผมนะยังไม่เกิน3ขีดผมยังจัดว่าโอเคนะคันไม่หนักเพราะว่าผมเอาไป test ไม่ได้ใช้การหวดทั้งวันอยู่แล้วเป็นอะไรที่ยังรองรับยังคิดว่ายังรับได้ไม่เมื่อยยังถือได้สบายๆมือแต่นี่มา160กรัมอ่ะส่วนหนึ่งมีน้าหลายท่านถามตั้งแต่ O2+ Vincent แล้วครับนะครับคันหนักจังเลย148อันนั้นนะผมว่าผมยังรับได้นะแต่อันนี้ครับเนี่ยให้น้าดูเลยเนี่ย164 165 กรัมอ่ะผมว่ามันหนักมันค่อนข้างหนักไปสำหรับคันตีเหยื่อปลอมนะต่อให้ได้ blank Toray ได้เหนียว อ่ะก็พอจะมองข้ามได้นิดๆอ่ะไปดูไกด์กันครับ ไกด์วงในเป็นซิลิคอนก็ถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นซิกแต่น่าจะไม่ใช่ซิกจากฟูจิวางไกด์ทั้งหมด7ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 7ตัว นะหลายท่านอาจจะเป็นกังวลว่าเฮ้ยนะ วางไกด์แค่7ตัวพอเหรอ ผมก็ลืมบอกสเปคไปเลยอันนี้เป็นคันท่อนเดียว6ฟุต6เวทขีด10ขีด20รองรับเหยื่อตั้งแต่10กรัมถึง24กรัมมีแบบคัน2ท่อนด้วยนะครับ ด้วยความที่ว่าใช้เป็นไกด์ทรงเคใหญ่อะ เขาใช้เป็นไกด์ตัวใหญ่มาเลยครับ ก็เลยทำให้พอที่จะ ก้อมแก้มไปได้กับการอาการสายพาดคัน แต่ถามว่าพลาดไหม พลาดแน่นอนครับ กล้าพูดเลยว่าถ้างัดกันเต็มๆพลาดแน่นอน พอเห็นคันนี้แล้วทำให้รู้สึกว่า O2+ เบาลงไปเยอะเลยนะครับ 20 กว่า <laughs> กรัม เอา O2+ มาชั่งให้ดู วางเปรียบเทียบกันให้เห็นกันไปเลย เห็นไหมครับ เขามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้ายคลึงกัน ผมเข้าใจนะว่าช่วงนี้ ทรงตูดแบบนี้มันสวย มันมาแรง มันคล้าย พอยซันของแจ็คสัน แต่ ถ้ามันไม่ใช่คาร์บอนแท้ๆทำออกมา ผมว่ามันหนัก มันหนักเลยนะครับ หนัก พวกนี้เหมาะกับการกับคันที่มันเป็นคาร์บอนแท้ๆจริงๆครับ คาร์บอนเพียวๆ เนี่ยทีนี้ O2 Plus รู้สึกเบาลงเลยไหมครับ148 กับ 165 ถ้า Weebass เขาใช้ blank เกรด คาร์บอนทอเลจริงๆเนี่ย ก็คุยกันได้ครับ ผมว่าชนกันได้สบายๆกับกราไฟต์แบบ 40 ตันของ O2+ Vincent อ๋อมีน้าถามมานะครับ อะไรคือกราไฟต์40 ตัน กราไฟต์20 ตัน มันคือค่าความหนาแน่นของเส้นใยคาร์บอนครับนะ ยุคก่อนจะแทนด้วยประมาณ IM6 IM7 ก็คือ IM6 IM7 IM8 ถ้าน้าทันยุคเก่าๆ สักประมาณเกือบ 10 กว่าปีหรือว่า 10 ปีที่แล้วนะครับ ตัวค่าความหนาแน่นของคาร์บอนคันน่ะจะใช้รหัสด้วยคำว่า IM แล้วก็ตามด้วยตัวเลข 6 7 8 ยิ่งสูง เซนส์คันยิ่งดีครับ แรงสปริงตัวคืนของคันก็ยิ่งดี power lift คันก็จะยิ่งสูง แต่ยิ่งสูงมากๆก็จะยิ่งเปราะครับ ยุคนี้ถึงมีการใช้คาร์บอนในหลาย ๆ แบบ 38 ตัน แล้วก็ ทับด้วย 20 ตันอะไรแบบนี้ หรือว่า 40 38 20 เพื่อเพิ่ม ความแข็งแรงของคันขึ้น โดยที่คันยังแข็งแรงแล้วก็ยังเซนส์คันดีขึ้น แต่ทุกอย่างมันสามารถจบได้ด้วย คาร์บอนไฟเบอร์ตัวหนึ่งครับ ก็คือ เกรดแบบทอเล ซึ่งมันเป็นเกรดดีสุดแล้วของการใช้ทำคัน เบ็ดตกปลา ส่วนคู่นี้ ถ้าเขาเป็นทอเลต่อให้เป็นทอเลเกรดไม่สูงมากอ่ะผมก็โอเคนะเพราะว่าแบงค์ทอเลมันเหนียวแล้วเซนส์มันดี โอ้แต่หนักนะน่ะ ประกบ ต่อให้ประกบลอกเบาๆผมว่าก็ยังหนักอยู่ดีอ่ะ แต่ถ้ามันเหนียวนะถ้ามันเหนียวมันงัดได้มันอะไรได้อ่ะ ผมว่าก็ยังคุ้มอยู่กับการที่จะจ่ายกับ เงินแค่700กว่าบาท สำหรับน้าๆที่ต้องการคันที่ งบประมาณไม่ต้องสูงมากแต่ใช้งานได้ก็เดี๋ยวรอดูผล test ตัวนี้อีกคันนึงครับเป็นทางเลือกหรือน้ามองว่าอุ้ยน้าครับผมไป O2 ดีกว่าครับ ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้า2คันนี้เทียบกันน่ะ ผมให้ O2 ได้เปรียบไปแล้ว2อย่างก็คือเรื่องน้ำหนักคัน O2 เบากว่า แล้วก็ O2 ได้เปรียบที่คันเขามีประกันครับ ประกัน 50% คันหักนะสามารถเคลมจ่ายเงินอีก800หน่อยๆนะก็จะได้คันใหม่มาเลย ส่วน Weebass เนี่ยรู้สึกเหมือนจะไม่มีประกันนะหรือว่าถ้ามีนะท่านไหนรู้ก็รบกวนคอมเมนต์บอกให้ผมข้างใต้หน่อยก็ดีครับผมจะได้รู้ว่าคันเขา มีประกันใช่ไหมแต่ตอนนี้อย่างที่บอกครับ เรื่องน้ำหนักเนี่ย Vincent ได้เปรียบเลยครับเบากว่า ส่วนเรื่องอื่น ก็ ทรงผมก็ให้ ส่วนตัวนะครับเอาเฉพาะส่วนตัวผมนะผมว่า ผมชอบโทนสีของ Vincent มากกว่าดำแดงมันเข้ากับ รอกง่ายมากกว่าหารอกมาประกบง่ายส่วน ดำฟ้าเนี่ย ก็สวยดีนะครับ แต่มันหารอกประกบยากอะ ถ้าเป็นรอกอาบูก็ต้องเป็นตัว Salty State ที่เป็นออกโทนฟ้าดำส่วนตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่นะตัดสินใจครับส่วนตัวผมนะผมรอเทสก่อน ตัวไหนแจ่มกว่ากัน ค่อยว่ากันไปอีกทีนึงในแง่ราคาตอนนี้ Weebass ได้เปรียบ ในแง่ราคา760 บาท 1,650 ถ้าเป็นทอเลจริงๆเป็น760 บาทที่คุ้มค่ากับการที่จะจ่ายออกไปแล้วซื้อมาไว้ใช้งานมากครับมี2ท่อนส่วนมีเวทอะไรบ้างเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ทางด้านซ้ายมือ ส่วนคลิปนี้ก็ ถือซะว่าเป็น VS กันขำๆนะครับเปรียบเทียบกันให้ดูสนุกๆนิดนึง Vincent ได้เปรียบ 2 อย่าง น้ำหนัก มีประกัน ไกด์ที่เยอะกว่า 1 2 3 4 5 Vincent มีไกด์10 ตัว Weebass ได้เปรียบที่ราคา ไกด์มีแค่ 7 ตัว แล้วก็ได้เปรียบไว้ก่อนแล้วกัน เพราะเขามีแปะคำว่าทอเลมา ได้เปรียบที่เป็น blank Toray ส่วน O2+ Vincent เป็น กราไฟต์40 ตัน ก็ เหมือนเดิมครับ นานาท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วยังไม่ได้กด sub ถือซะว่ากดให้ผมสักครั้งหนึ่งแล้วกันครับ เป็นกำลังใจให้คนทำช่อง ผมจะได้หาอะไรมาให้นานาดูกันได้เรื่อยๆ การกด sub ของน้าหนึ่งครั้งอ่ะผมพูดจริงๆนะ มันคือการให้กำลังใจคนทำช่อง ยังยืนยันคำเดิมนะครับ ไม่ว่าน้าเข้าไปดูช่องไหน ที่เขาทำคลิปให้น้าดูอ่ะแล้วน้าชื่นชอบคลิปเขา หรือจะไม่ชอบก็เถอะหรือเข้าไปดูเขาบ่อยๆ กด sub ให้เจ้าของช่องเขาเถอะครับ มันคือกำลังใจให้เจ้าของช่องครับ รายได้จากการทำ YouTube อะผมไม่ซีเรียสเลยนะ ผมพูดตรงๆ ผมไม่ซีเรียสกับยอดวิวกับรายได้เลยครับ ผมแค่อยากได้ สักวันหนึ่งถ้ามันถึงขั้นได้โล่เงินเนี่ย ผมมีรางวัลอะไรใหญ่ๆ มาแจกให้นานาแน่นอน ผมไม่ได้ซีเรียสเลยเหมือนกันนะ ผมอยากได้โล่เงินมาวางไว้ให้ลูกสาวแค่นั้นเอง <laughs> เดี๋ยวมีอะไรให้ติดตามกันอีกเยอะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาดูกด sub ให้เจ้าของช่องเขาสักนิดนึงครับ มันคือกำลังใจ สำคัญสำคัญสำหรับคนทำช่องเลยครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ ลาไปก่อนนะท่านไหนมีอะไรสงสัยหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ครับ เห็นปุ๊บผมรีบไปตอบให้ปั๊บอย่างด่วนเหมือนเดิม แล้วก็ มารอดูกัน วันเสาร์กับผล test Weebass Fino Revenger ว่า ทอเลจริงเปล่า หรือว่าจะเป็นแค่ blank ทะเล หรือว่าจะเป็นทอเลแท้ บอกเลยนะครับ ถ้าเป็นทอเลจริง ๆ อ่ะ ใช้งานเยอะมันรู้ครับ คนเคยใช้ทอเลอยู่จะรู้ทันทีเลยว่า เฮ้ยเนี่ยแม่งทอเลจริง ถึงจะเป็นทอเลเกรดล่างแต่คือ มันคือ blank ทอเลจริง ๆ ก็รอติดตามกันตอน test วันเสาร์ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมกับขอบคุณล่วงหน้าสำหรับนานาทุกท่านที่กด Subscribe ให้ใหม่ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ